สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้เราอยู่ในเกม Zone Four นะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะสำหรับ Zone Four นะ วันนี้ก็กะว่าจะมาส่องแฟชั่นชาว Zone Four ดูว่าของเนี่ยมันไปถึงไหนกันแล้ว เพราะว่าผมก็เข้ามาส่องดูอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ส่องแบบจริงจังอะไรมากมาย วันนี้กะว่าจะมาลองส่องดูทำคลิปด้วย แล้วก็ดูว่าของเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว แล้วก็เพื่อนๆที่เล่นอยู่เป็นประจำเนี่ยรบกวนคอมเมนต์หน่อยถ้าแบบว่า ดูคลิปไปแล้วว่าผมพูดอะไรตรงไหนแบบผมมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเพราะผมไม่ได้เล่นนานกะว่าเผื่อมีโอกาสจะได้กลับเข้ามาทำของเข้ามาเล่นเงี้ยเนาะอืมนี้ status อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย แต่ปัจจุบันเนี่ยดันขึ้นมา สามสี่พัน เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว แต่แต่ก่อนเนี่ย ดัน status มา สามสี่พัน เนี่ยต้องแบบว่าหมดหลายหมื่นอ่ะอืมสมัยก่อนเลยนะ ตอนที่ อ่าเซิร์ฟเปิดแบบยังไม่ถึงปีอะไรเงี้ยถึงปีอ่า เซิร์ฟเปิดมาปีแรกก็ก็ยังดันยากอยู่ status สามพันอ่ะ สามพัน กว่าๆอืมแต่ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องง่ายแล้วคิดว่าอย่างนั้นนะ status เขาของก็ของนี่ทำยังไม่สุดนะ ระดับ ultimate หมดเลย แล้วของใหม่ๆอยู่นี่มันบวกอ่า status มาครบมากเลย คือมี hit hit attack special attack crit damage คือสามอันเนี้ยสาม status เนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเรา แบบเราไขว่คว้าหาสาม status นี้มากถ้า item ชิ้นไหนมีสาม status นี้คือขายได้แบบ สองสามพัน ต่อชิ้นน่ะเออ สาม status เนี่ยถ้า item ชิ้นไหนมีอ่ะโอ้โห เตรียมตัวแพงได้เลยนะครับ อ่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็มีแทบจะ ไม่มีมีแทบจะทุก status ที่ต้องการอ่ะอืม เห็นปะมีหมดเลยอ่ะ เซตเป็นระดับ mythic เหรอเซต cosmic โอ้ ดูดิ เท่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  status สี่พันเก้าเดี๋ยวเราเอ้ยผมเห็นคนไปแล้วอ่ะ ดูไม่ทันเลยอ่ะไอ้เป็นซูเปอร์ไซย่ามันอยู่แถวนี้เมื่อกี้ไปไหนแล้วไอ้แต่คนคนนี้ แซด เอ็ม หรอ คนนี้ แซด เอ็ม อ๋อคนนี้ แซด เอ็ม เขาแต่งเท่ๆเออลูกแก้วสมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะบวกสิบอ่ะเออบวกสิบอะไรเลอะเทอะมันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาเนี่ยเนี่ยบวกสิบสี่ ใช่ป่ะเนี่ยบวกสิบสี่ บวกสิบสี่บวกสิบหกโอ้โห บวกสิบอะไรเลอะเทอะนี่บวกสิบสี่ โอ้ เนี่ยโอ้โหบวกสิบสี่ crit damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน critical เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือติด cri ทุกดอกอะตียังไงก็ติด cri <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ดีนะทำของสายตีเนี่ยอ่าไอ้ตรงนี้ไม่เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันติดลบแล้วอะ def ไม่ต้องลบแล้วอะเพราะว่าเราไม่ต้องทำของอร้อยก็ได้อะเพราะว่าของมัน ของมันของมัน status สูงแล้วอะเราทำของอปกติได้เลยอเจ็ดสิบสี่ได้เลยอะไม่ต้องทำลบตรงนี้นะเออดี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 โอเคเดี๋ยวเราไปหาส่องเซิร์ฟอื่นกันต่อดีกว่า โอ้โห แสงอะไรวะเนี่ยโอ้โห ดูดูดู แววเอ่อ channel ยี่สิบสี่ อูสามพันห้าอืมเอ้ยอันนี้เหมือนเซตมาใหม่ป่ะเซตในซอมบี้ป่ะผมจำไม่ได้ว่ะแต่จำได้ว่าเหมือนอัพมาใหม่แต่ไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่อ๋อผมไปดู status อันนี้แล้วเห็นว่า สามพันห้าร้อย มันก็แบบเฉยๆไม่ค่อยแบบโหดเท่าไหร่ในสมัยนี้แต่ลืมดูว่าเขาทำเป็นของ def เว้ย def ห้าพันแปด เลือด หกหมื่น ป่ะเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเลือด หกหมื่น เอช พี สองหมื่น crit critical เนี่ย critical damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห crit เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit นี่ไม่น่าไม่น่าจะค่อยได้บวก crit มากบวกแต่ crit damage โอ้แต่ถึกมากเซตเนี้ย อืม ของดีก็ของระดับ Ultimate เนี่ยของมันก็จะทรงๆนี้หมดเลยครับผมในยุคนี้นะทรงนี้หมดเลยมี Hit Attack Spe Attack Crit Damage เหมือนเหมือนมีทั้ง Hit Attack แล้วก็ Hit Def อ่ะเหมือนมี status ทุกอย่างพร้อมอ่ะแล้วแต่ว่าเราจะเน้นไปทางไหนอ่ะของยุคนี้ค่อนข้างที่จะทำของง่ายแล้วก็ไม่แพงด้วยเดี๋ยวดูอีกทีโอ้โหนี่มันมันจะมันแสงอะไรขนาดนี้วะโอ้ไม่เห็นตัวแล้วเนี่ยโอ้ status สี่พันสี่ อืมเหมือนของเขายังไม่เสร็จหรือเปล่าเนี่ย Legend War Gashaman เซตเซตค้างคาวเซตไอเนี่ยอินซีเออของเหมือนจะยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จเท่าไหร่ของก็เป็นของใหม่ๆหมดเลยของ meta ใหม่ระดับ Ultimate ซึ่งของใหม่ๆดูง่ายมากส่องดูปุ๊บเนี่ย status มันจะครบทุกอย่างเลยของสมัยก่อนเนี่ย status จะต้องไปสายใดสายหนึ่งอยากจะเล่น crit เอออยากจะเล่นอ่าสายโจมตีอ่ะมันก็จะมีแค่สเป spe attack อย่างเดียวอย่างอื่นก็จะเป็นแบบ เอช พี เอช พี หรือไม่ก็อะไรที่มันไม่เกี่ยวกันอ่ะอืมทำของยากมากแต่สมัยเนี้ยของเนี่ยอืม status ครบคือเราเลือกใส่ได้เลยอ่ะอืมโอเคเฮ้ยอีกคนนึงก็อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยไม่เห็นตัวแล้วอ่ะมันมันโอ้โห มันแสงจากอะไรวะ <laughs> เขาใส่มันคือคือแสงอะไรอ่ะทำไมมันขนาดนี้วะ โอ้เซตอะไรเนี่ย Love Mom Dark Halloween เห็นป่ะขนาดทรงผมอะ ขนาดทรงผมอะ แม่งยังบวก Hit Attack Spray Attack แล้วก็ crit damage เนี่ยสามอันเนี้ยครบ นี่เนี่ยขนาดของเขาแบบเหมือนเหมือนผมคิดว่าน่าจะเอามาใส่ให้มันครบๆเฉยๆนะ status ก็ สามพัน แล้วอะ เซตเนี่ย เซตอะไรนะเนี่ย Cyber Cyber Chrome ไม่บวกด้วย เซตไม่ได้บวกด้วย แค่เนี้ย สามพัน แล้วอะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย สามพัน เนี่ยโอ้โห ยากลำบากผมผมไปซื้อเซตพงไพมาจำได้เลยสมัยนั้นน่ะเซตพงไพของผมอ่ะช่วงยุคแรกๆอ่ะพงไพอร้อยของผมอ่ะเออเจ็ดพันอ่ะเจ็ดพัน เจ็ดพันห้าเออเซตพงไพเจ็ดพันห้า แล้วก็ฝั่งฝั่งดีอีกประมาณ ห้าพันอ่ะหมดไปหมื่นกว่าบาทอ่ะยังไม่ถึง สามพัน เลยอ่ะเกือบเกือบ สามพัน อ่ะอืมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมแสงลูกแก้วเขาเท่ขนาดนี้วะ วิ วิเป็นสีลุ้งอ่ะ ขอดูดิ Golden Divinity คืออะไรอ่ะ status ห้าพันแปด status ห้าพันแปด แต่ว่า def ไม่ def ถูกลบไปสองร้อยเลือดโอ้ เซตอะไรวะน่ะ โอ้ บวกออนร้อยหมดเลยฮะ โอ้ย ห้าพันแปด ห้าพันแปดถือว่าเยอะไหมยุคนี้ ก็ยังก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ว่าผมว่า สามพัน อ่ะปกติในยุคนี้นะเซต Legend ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เซตฝั่ง normal เนี่ยเขาน่าจะเป็นเซตที่มันเป็นเซตใหม่ๆกันแล้วนะเซตที่แบบขึ้นต้นด้วยวอลอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนเซตเก่าๆเซตอะไรอ่าลิงเซตอะไรพวกนั้นอ่ะเหมือนจะราคาแบบถูกมากเลยเหมือนเขาไม่ค่อยใช้กันแล้วอ่ะเฮ้ยนี่อีกคนนี่อีกคนซูเปอร์ไซย่าเลยคนนี้เนี่ย อ๋อคนนี้เหมือนของยังไม่เสร็จ ของยังไม่เสร็จอุ้ยเหมือนอะไรเนี่ยฝั่ง ดี อี เขาเป็นเซตหมดเลยอ่ะ เขาใส่เป็นเซตหมดเลยอ่ะเจ็ดส่วน เจ็ดส่วนได้อะไรเนี่ย all attack แล้วกับ all def แล้วก็ crit damage อีกยี่สิบห้าโอ้โห ของ ดี อี เป็น แล้วก็มี ถุงมือกับรองเท้าก็เป็นเซตเหมือนกันอู้เขาใส่ของเป็นเซตหมดเลยอ่ะดูครับเห็นไหมของแค่นี้เนี่ยมัน สามพันห้าร้อย แล้วอ่ะ ฝั่งนี้ก็เป็น Legend อะไรเนี่ย Celestial เหรอ Celestial Light Armor คืออะไรอ่ะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ะมันคือเซตอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะถ้าไม่อันนี้เขาใส่โคนมาถ้าไม่โคนอาจจะนึกออกอยู่มันคืออะไร Celestial Legend Celestial Battle Glove เออช่างมันแล้วกันเซตอะไรก็ช่างมัน อุ๊ยยังไม่บวกด้วยว่ะใช่ไหมยังไม่บวกเลยครับ เนี่ยเดิมๆฝั่งนี้ก็เดิมๆบวกบวกนิดหน่อย เดิมๆบวกนิดหน่อย เนี่ย ล่อไป สามพันห้าร้อย และสเปรย์กับอ่าฮิต ป้องกันก็ สามพัน โห เลือดสองหมื่นน่ะ เลือดสองหมื่นเลือดเนี่ยเลือด สองหมื่น crit damage อันนี้เขาเขายัดแค่บวกสิบเฉยๆนะ อืมเหมือนของยังไม่เสร็จมั้งคนเนี้ยสุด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 โอ้โหทำไม channel นี้มันอะไรกันวะเนี่ย มีแต่ซูเปอร์ไซย่า เอาขอดูหน่อยอุ้ยคนนี้ก็ ของยังไม่ครบอ่ะ แต่ก็โหดโหดทุกชิ้นอ่ะเหมือนถุงมือสมัยก่อนอ่ะถุงมืออ่าถุงมือถูกถูกอ่ะ ถุงมือ ถุงมือถูกถูกอ่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวนี้เป็น legend เลยเหรอ ไม่ไผ่เหมือนเขาเอาของเก่าๆเนี่ยมาปรับเป็นระดับสูงขึ้นนะแล้วก็ใส่ status ใหม่เข้าไปอืมของเขายังของเขายังไม่เสร็จมั้งคนเนี้ยโอ้แค่แค่นี้ก็สามพันแล้วอ่ะ เดี๋ยวซูเปอร์ไซย่าอีกคนนึงเฮ้ยไออ๋อนี่นี่นี่เขาใส่โคนเขาใส่โคนตัวนี้เซตอันนี้กำลังฮิตเหรอ เซต Ultimate Hunter Head ล่าค่าหัวเซตซอมบี้ป่ะเนี่ยมันกำลังฮิตเหรอเหมือนเห็นใส่สองคนแล้วเลือดสี่หมื่นเซตนี้น่าจะบวกบวกบวกถึกป่ะเห็นป่ะเพราะว่ามี all def อืมเซตนี้เน้นถึกเลือดเยอะด้วยป่ะเนี่ย เอช พี เอช พี อืมเซตนี้นะเซตนี้น่าจะเป็นเน้นเน้นถึกอ่ะก็มีอ่า attack ให้มาด้วยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะว่ะแต่มันจะเป็นเน้นถึกอ่ะเพราะว่าบวกเลือดบวก def ซะส่วนใหญ่เลยอ่ะอืม บวก def ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้ก็ยังไม่เสร็จอ่ะผมอยากเห็นคนทำของเสร็จเสร็จอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ โหเรามาเจอยอดมนุษย์อีกแล้วที่ที่ วี สามสิบสี่ ครับผมอะไรกันวะเนี่ย โหคนนี้นั่งบนบัลลังก์ด้วย เฮ้ย ห้าพันสี่ def ลบ อุ้ยเหมือนชุดแฮนค็อกเลย แฮนค็อกวะเนี่ย อุ้ยเท่ว่ะ ตัวเซล่าแต่งเป็นแฮนค็อกเหรอ อ๋อเขาเขาโคลนชุดของแฮนค็อกใส่ อุ้ย อืม ผมผมไม่แน่ใจว่าสุดหรือยังอะแบบเนี้ยแต่ว่า def เขาติดลบนะ โอ้โห ผมว่าก็สุดแหละก็ E บวกเก้านะ อันนี้คือแลวอกาชาแมน กาชาแมนเซตอินซีเหมือนคนนี้ป่ะ เซตเดียวกันป่ะกาชาแมนเออใช่ สามพัน คนนี้ยังไม่เสร็จคนนี้ยังไม่เสร็จแต่ของคนนี้แบบไฟลุกท่วมตัว ห้าพันสี่เลยเหรอ เซตเน้นโจมตีเหรอเหมือนเหมือนช่วงนึงนะผมเห็นคนที่แบบหกเจ็ดพันนะมีป่ะหรือผมคิดไปเองวะ มันจะมีป่ะคนที่แบบ status โจมตีหกพันอ่ะเจ็ดพัน หกพัน เจ็ดพันมีไหม เหมือนผมจะเห็นเห็นผ่านตาอยู่วะ หรือผมหรือผมมั่ววะหรือผมไปดูเซิร์ฟเถื่อน คนนี้ก็ ห้าพัน อ่ะ แต่ถ้าเท่าเท่าที่ดูตอนนี้นะ ถ้า status ประมาณ สามพัน อ่ะ status สามพัน อ่ะ จะได้ข้างล่างด้วยโดยที่ไม่ติดลบ อืม จากที่ผมดูนะตอนเนี้ย ถ้าใครที่ทำ status ประมาณ สามพัน กว่าๆ ข้างล่างจะไม่ติดลบ แล้วก็ข้างล่างก็จะบวกเพิ่มด้วย แต่ถ้าใครที่เป็น status ห้าพัน ขึ้นอ่ะ เหมือนข้างล่างจะติดลบแล้วนิดนึง นิดนิดหน่อยๆ แล้วก็เน้นไปที่โจมตีอย่างเดียวเลย ในตอนนี้นะ เซตมันเขาทำกันแบบนี้เหรอตอนเนี้ย ไม่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ คนนี้ แซด เอ็ม ของเอาไว้แบบเท่ๆเฉย โอ้โห สามสิบสี่ เมื่อกี้คิดว่ามีแต่ยอดมนุษย์แล้วนะ พอมา สี่สิบเก้า แม่งซุปเปอร์ไซย่าทั้ง <laughs> ดาวนาเมก <laughs> ดูดิ อะไรกันวันนี้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย แสงเขาจ้ามากเลยอะ อ๋อ ของฝั่ง ดี อี ยังไม่เสร็จ ถ้าของฝั่ง ดี อี เสร็จ ผมว่าก็น่าจะขึ้น ห้าพัน อ่ะ อะ ผมคิดว่านะ สมัยนี้ยุคนี้นะ ฮิตสูงๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่ ห้าพัน กว่าๆนะ โดยที่ไม่ต้องดันอะไรมากมาย ผมว่าน่าจะขึ้น ห้าพัน กว่าๆเนี่ย ดู เอ่อ อะไรเนี่ย overload ของเขาเนี่ย ก็เป็นอที่แบบลบนิดหน่อย ลบนิดหน่อย มี มีร้อยบางอัน มีอร้อยบางอัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอปกติ แล้วก็ฝั่ง ดี อี นี้ก็ยังไม่เสร็จ ใส่แค่ ใส่แค่ของ Ultimate อืม ยังไม่เสร็จ ถ้าบวกเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ผมว่าก็จะขึ้น ห้าพัน ได้เลยแหละ ผมว่าน่าจะขึ้นได้ ห้าพัน เพราะขาดอีกแค่ พันสองร้อย เอง เจ็ดสิบสี่ เก้าชิ้นน่ะ อืม บวกโดยที่ไม่ต้องอร้อยนะ เจ็ดสิบสี่ เก้าชิ้นมันก็เท่าไหร่อ่ะ เพิ่ม หกร้อยหกสิบหก เองอ่ะ เออ ไม่ถึงว่ะ <laughs> อาจจะ สี่พัน กว่าๆ ถึงแหละ ถึงแหละ ถ้าเขาทำเสร็จอะถึงแหละ ผมว่า อืม ประมาณนี้ คนนี้ overload overload เดี๋ยว คนนี้สิ อู้ นี่ สี่พันเจ็ดร้อย นี่ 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 โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ Saw Blade เซตเลื่อยระดับแรอ๋อ คนนี้ยังใส่เซตเดิมอยู่ เซตแบบว่ายุคก่อน ยุคก่อน ยุค ยุคแบบว่า ยุคก่อนที่มันจะ status เวอร์ มันเป็น Saw Blade แต่ก็ดุนะ status ก็ดุอยู่นะ ถ้า ถ้าเขาเปลี่ยนฝั่งเนี้ยเป็นเซตใหม่ๆที่เซตพวกระดับ legend น่ะ โอ้โห ผมว่าดุกว่านี้อีกนะ อ่ะ ของ ของก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ อันนี้บวกเก้า อันนี้ มันก็ ก็คงแบบใกล้ๆจะเสร็จแล้วแหละ บวกอีกทีนึงให้ขึ้นสิบละมั้ง หรือ หรือเขาจะทำลบอีกหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ อืม สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็มี def อีกนิดหน่อย บวกมานิดหน่อย น่าจะโดนลบจากฝั่ง ดี อี ไหม ไม่ ไม่มีลบนี่หว่า ผมมั่วอีกแล้ว เออเนี่ย โดนลบ โดนลบพวกเนี้ยไปนิดหน่อย อืม เลือด สองหมื่น เขาเป็นเซต จู่โจมนะคนเนี้ย จู่โจม Critical Damage สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ สกง skill ไม่ค่อยมี น่าจะเป็นสายลงดันหรือเปล่าอย่างเงี้ย โอ้โหออร่าคนนี้เท่มากเลยอะ ออร่าคนนี้เท่มากเลยใส่เขาใส่อะไรอะ เห็นแต่ออร่าไม่น่าใช่ item ฉายาหรอโอ้สี่พันเจ็ด สี่พันเจ็ด overload overload อร้อยโอ้ อร้อยเอาจริงนะถ้าเซตอร้อยเนี่ยมันก็ การจะเปลี่ยนมันก็แบบว่าค่อนข้างที่จัดตัดสินใจยากอยู่นะ ถ้าได้อร้อยมาตั้งแต่แบบสมัยก่อนแล้วแล้วเราจะเปลี่ยนมันก็แบบตัดสินใจยากอยู่ เพราะว่ามันมันแพงนะเซตอร้อยอ่ะ อืมเซตเหมือนใส่เหมือนเหมือนกันหมดเลยอ่ะเหมือนมันจะเป็นของ meta ป่ะแบบว่า ไอหัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราดูดูนะจะคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ เนี่ยถุงมือรองเท้าเนี่ยใส่สองชิ้นได้อร้อย แล้วก็เดี๋ยวนะเหมือนจะคล้ายๆกันหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยของพวกเนี้ย ทุกคนเหมือนจะใส่คล้ายๆกันหมดเลยเหมือนเป็นของ meta นี้หรือเปล่าว่าแบบว่า status แจ่มสุดแล้วไอของพวกนี้ เออน่าจะใช่อ่ะ น่าจะใช่นะ อืม อ่ะถ้าใส่ครบเซตอ๋อมันบวกอด้วยถ้าใส่ครบอ๋ออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้วน่าจะเป็นของ meta ของแพทนี้นะ อันนี้ สี่พันสี่ร้อย ฮะ อุ้ยอืมหน้ากากหน้ากากยุคยุคก่อนใช่ไหมเนี่ยแต่ว่า status ก็ครบนะ หน้ากากนี้ระดับ legend ชุด ultimate โอ้ โอ้สนุกดีว่ะกลับมาส่องไม่ได้เล่นนานวอลกาชาแมนอุ้ย เหมือนเหมือนช่วงนี้เขาเล่นเซตไอ้นี่กันอะนกอินทรีกันอะเห็นเยอะมาก skill อันนี้จะเป็นสายลงดันหรือเปล่า skill มีไม่กี่อันที่บวก เฮ้ยคนนี้จะหนีแล้วส่องก่อนส่องโอ้ยยังไม่ทันอะ คนไหนอีกอะ อันนี้อะไรเนี่ยไม่เห็นตัวเลยฮะเห็นแต่แสง สี่พันเจ็ดร้อย อ๋อส่องไปแล้วคนนี้อุ้ยของยังไม่ครบขาดอีกสามชิ้นน่าจะ ห้าพัน กว่ากว่า โอ้ ฮับกีโดเซตอะไรอะกาชาแมน กาชาแมน คนนี้ skill เยอะ skill ครบ อะไรอีกอะคนนี้คนนี้สองยัง อู้ห้าพันเจ็ด ห้าพันปลายปลายนะฮะ def ติดลบนิดหน่อยเลือดไม่เยอะ เอช พี ไม่เยอะคลิเบิ่มเบิ่มคลิสามร้อยเปอร์เซ็นต์ โวกาชาแมนเอ้ยกาชาแมนอีกแล้วเซตนี้ฮิตหรอ patch เนี้ย เซต ดี อี ก็ประมาณนี้น่าจะใกล้เสร็จดีแล้วของดันได้อีกนิดหน่อย น่าจะขึ้น หกพัน ได้ปะ ไม่รู้ว่ะไม่น่าขึ้นได้หรอกหรือได้ไม่รู้ เพราะว่าเขาก็บวกเก้าไปแล้วอ่ะหรือเขาอาจจะไม่ทำต่อแล้วก็ได้ เพราะของมันก็สุดแล้วอ่ะ เฮ้ยแฮนค็อกมา แฮนค็อกมา <laughs> เดี๋ยวขอดูคนนี้ดิคนขี่สเก็ต อืมคนนี้ สี่พัน ว่ะของก็ยังไม่ครบ ถ้าครบอาจจะ ห้าพัน นี่ไม่รู้เดาเอานะฮะ จากที่สังเกตมาจากตัวละครโหดๆหลายๆคนเนี่ย status จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเอ้ย ห้าพัน คือถ้าดันขึ้นสูงเลยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าๆ แต่ถ้าปกติเลยอยู่ที่ สามพัน นะครับ status ในช่วงนี้นะ ปกติเลยอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถ้าดันขึ้นสูงเลยคือ ห้าพัน อืม ถือว่าเป็น เป็น เป็น meta ของ patch นี้นะฮะ คือต้องมี ต้องมี สามพัน น่ะ อย่างขี้ๆอ่ะ เออ ถ้า จะเยอะกว่าขี้หน่อยก็จะ ห้าพัน อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมส่องอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน ก่อนจบคลิป โอ้ ผมมาที่ ซี หนึ่ง ว่ะ เห็นแม่ค้าคนนี้นั่งอยู่ลองกดส่องดู ของ ห้าพันห้าร้อย โหโหดอยู่นะ เซตอะไรอ่ะ เซตกาชาแมนอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมช่วงนี้เขาใส่กาชาแมนกันเยอะมากเลยครับ ใครรู้บอกหน่อยนะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็เซต ดี อี ทั่วไป เซต Ultimate เซต Ultimate ต้องเลเวล หกสิบ นะ ถึงจะใส่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บเลเวลเพิ่มแล้วเนี่ย ถ้าผมอยากจะ อยากจะกลับมาทำของอะนะ เพราะว่าถ้าผมอยู่ตอนเนี้ย ผมเลเวล ห้าสิบอะ จะใส่ได้แค่ของระดับ Legend จะต้องไปหาคนจ้างเวลแล้ว ถ้าอยากจะเล่นทำของใหม่ โอ้ย อ่ะ ก่อนกลับมาดูอีก ซี เก้า นิดหน่อย โอ้ สี่พันห้าร้อย โอเค โอเค ประมาณนี้ status status ปกติทั่วไปโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน คือสมัยเนี้ย ยุคสมัยนี้ อาจจะดันขึ้น สามพัน ได้ ง่ายๆ อ่า ประมาณนี้แค่เอาของมาใส่ ของระดับ Ultimate มาใส่ เอ้ย แต่ทำไม Ultimate ใส่เลเวล ห้าสิบ ได้ปะ อ๋อ ทำไมบางชิ้น หกสิบ อ่ะ เอ้ย ทำไมบางชิ้น หกสิบ เออว่ะ แปลกๆ บางชิ้นก็ ห้าสิบ อ๋อ ผมรู้แล้ว ทำไมเขาถึงใส่ ของพวกนี้ เพราะว่าเลเวล ห้าสิบ ก็ใส่ได้ มัน แล้วมัน status มันดี อ๋อ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องจำไว้แล้วว่า Devil พวกเนี้ย ของ Devil พวกเนี้ย เป็นของ meta ใน patch นี้ ถ้าผมจะกลับมาทำของเนี่ย ผมต้องซื้อของพวกนี้มาใส่ อ่ะ status นี่เห็นไหม ขนาดเขายังทำของไม่เสร็จเลยนะ ก็ยังดันขึ้นไป สามพัน ได้แล้ว คือถ้าเขาบวก สิบ ครบเซตแล้วเนี่ย อะไรเงี้ย น่าจะ น่าจะขึ้น ห้าพัน เลยแหละ อืม วอ วอเดส วอเดส เซตนี้ โอเค ประมาณนี้ คนนี้ก็ สี่พันห้าร้อย ก็ทำของแบบ อืม ยังมีของที่เป็นของยุคเก่าอยู่ เลิฟมัม พวกเนี้ย อืม ของยุคเก่าอยู่ เนี่ย อุ้ย เอ้ย หัวช้างนี่ ultimate เลยเหรอ เฮ้ย เหมือนเขาจะเอาของเก่าๆเนี่ยมา อุ้ย มัสติก มาปรับ มาปรับใหม่อะ เหมือนผมเห็นของเก่าๆที่เป็นแบบ status โหดๆเพียบเลยตอนนี้เนี่ย งงๆไปหมดแล้วเนี่ยว่ามันยังไงกันแน่วะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการแบบส่อง แฟชั่นชาวชาว Zone Four นะฮะ ว่าเขาใส่อะไรกันประมาณนี้ทุกวันนี้ก็ดัน status สามพัน ได้ง่ายๆแล้ว แต่ว่าดันทุกดันเนี่ยเหมือนตอนนี้เขาก็ปรับให้มันโหดขึ้น เหมือนสมัยก่อนเนี่ย เราทำสเปซ special ให้มันอยู่ที่ประมาณ ประมาณ สองพัน กว่าๆป่ะ แล้วก็ดันคลิ critical damage ให้มันได้สักอ่า ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันจะมีสูตรอยู่แต่ก่อนนะมันจะมีสูตรที่เราจะทำยังไงก็ได้ให้อีโจ๊กทีเดียวตายอ่ะเพื่อที่จะไปลงดันฟาร์มอ่ะแต่สมัยนี้ dungeon มันก็ปรับให้โหดขึ้น แล้วก็ดันเก่าๆที่เราเคยลงกันสมัยก่อนเนี่ยเหมือนก็เขาก็ไม่ค่อยนิยมลงแล้วมันก็จะมีดันใหม่ๆที่ลงแล้วก็จะได้ของได้อะไรที่แปลกยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูแล้วกันว่าในยุคสมัยนี้ Zone Four เนี่ยเขาเล่นกันยังไงเดี๋ยวผมขอหาข้อมูลก่อนผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นนานแล้วอันนี้ว่าจะอยากจะกลับมาลองดูนะครับผมโอเคคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะใครอยากจะให้ความรู้อะไรผมเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย